สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ อยากมีผู้นำฉลาดฉลาด ประยุทธ์ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ อาจได้เห็นสูตรพิสดารภาคสอง เปิบกระชับมิตร คือวิธีถนัด สมานรอยร้าวภายในรัฐบาลชุดนี้ หลังการประชุมครม.นัดล่าสุด นายกตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โชว์ป๋า ปิดสโมสรราชพฤกษ์ นัดแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล มาร่วมหม่ำมื้อค่ำกระชับมิตร ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ป้อม-ป๊อก-ตู่ พี่ใหญ่พี่รอง และน้องเล็ก แห่งทีมสามปอ เพิ่งจัดเมนูเด็ด กุ้งทอดกระเทียม น้ำมันเยิ้มๆ ที่พี่ใหญ่บิ๊กบราเธอร์ ตั้งใจรังสรรค์เมนูกับมือ โชว์หวานกันถี่ยิบ หวังกลบกระแสข่าวร้าวฉานหนักในหมู่พี่น้อง และนัดพรรคร่วมรัฐบาลทานอาหารค่ำหนนี้ ก็หนีไม่พ้น ถูกมองว่าเป็นการสร้างภาพ ให้คนเห็นว่าเสถียรภาพรัฐบาลยังคงปึก อีกนัยยะหนึ่งเป็นการเช็คเสียงเบื้องต้น ก่อนจะถึงศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล แม้บรรดาหัวหน้าแกนนำพรรคร่วม อย่างเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ลูกท็อป วราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ประธานยุทธศาสตร์ ชาติไทยพัฒนา จะการันตีเสียงแข็งว่าเสถียรภาพรัฐบาลอย่างดีเยี่ยม แสดงความมั่นใจว่าบิ๊กตู่จะอยู่ลากยาวไปจนครบเทอม ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างที่รู้ๆกันว่าสภาพภายในรัฐบาลนั้นงอนแง่นเต็มที เพียงแต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสม เลยต้องลากถูลู่ถูกังกันไปก่อน โดยความตั้งใจของบิ๊กตู่อยากให้ยุบสภาหลังประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกได้สร้างภาพระดับโลก ดึงกระแสให้รัฐบาลก่อนยุบสภา เพราะเหลือไม่กี่ปัจจัยที่บิ๊กตู่จะทำคะแนนได้แล้วแต่งานนี้ไม่แน่ว่าจะได้ปั่นกระแสความนิยม สมความตั้งใจหรือไม่ ต้องไม่ลืมว่าชาติมหาอำนาจโลก ทั้งสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน คงใช้ทุกเวทีระดับโลกมางัดข้อกัน ถึงวันนี้ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะพัฒนาไประดับไหน ที่สำคัญคือพลเอกประยุทธ์จะเอาอยู่หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการแก้ไขกฎหมายลูกสองฉบับที่ค้างคาอยู่ แค่สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ที่หมอระวีมาชมาดล เสนอให้ใช้สูตรพิสดาร คือสูตรจัดสรรปันส่วน ด้วยวิธีนับทุกคะแนนจากบัตรเลือกตั้ง ทั้งแบบสสเขต และสสบัญชีรายชื่อ จากนั้นให้นำคะแนนหารด้วย ห้าร้อย ตามจำนวนสสในสภาเพื่อหาค่าเฉลี่ย แล้วนำคะแนนแต่ละพรรคมาหารด้วยค่าเฉลี่ย เพื่อให้ได้สสพึงมีของแต่ละพรรค เถียงกันหน้าดำคร่ำเครียดแล้ว อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ คิดจะเอาแต่ได้ โดยหลักการวิธีคำนวณแบบจัดสรรปันส่วนนี้เป็นสูตรพิสดารที่ซือแป๋มีชัยฤชุพันธ์และพวกวางยาเอาไว้เพื่อสืบทอดอำนาจให้คสช.อยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ก่อนมีการแก้ไขมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบยังไม่รู้ว่าหากยอมตามข้อเสนอของหมอระวีจะเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดหรือไม่แต่อย่างว่าเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ที่ผู้มีอำนาจจะตีความไปตามเจตนารมณ์ของหลักกฎหมายหรือจะตีความตามปรารถนาของผู้มีอำนาจที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่เข้าสู่ภาวะวิกฤตแน่สำหรับสถานการณ์โลกระหว่างข้อพิพาทรัสเซียยูเครนที่ไม่จบง่ายๆและพัฒนาเป็นความขัดแย้งนานาชาติเมื่อการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและมาตรการตอบโต้ที่แม้จะยังไม่เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแต่ส่งผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจซึ่งประเทศไทยเองก็หนีผลกระทบนี้ไม่ได้ล่าสุดสถานการณ์พลังงานโลกเริ่มมีปัญหาเพราะรัสเซียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอันดับสองของโลกเมื่อน้ำมันขึ้นราคาก็ส่งผลให้สินค้าอื่นขึ้นตามไปด้วยอย่างน้อยก็มีนมข้นหวานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและอาหารสัตว์ที่จ่อคิวขึ้นราคาไม่รวมสินค้าการเกษตรในประเทศที่ประสบกับภาวะภัยแล้งจนราคาผักพุ่งพรวดตามแทบไม่ทันจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีมาตรการรับมือเรื่องทั้งหมดอย่างเร่งด่วนการประกาศให้ใช้สินค้าทดแทนอย่างมะนาวแพงไปกินมะม่วงหรือมะขามเปียกนั้นรวมทั้งเรื่องราคาน้ำมันแพงบอกให้ประหยัดน้ำมันลดการใช้รถส่วนตัวอ้างเป็นการช่วยรัฐบาลและชาติการแก้ไขปัญหาระดับนี้ทั้งการใช้สินค้าทดแทนการใช้รถให้น้อยลงเป็นเรื่องที่ประชาชนได้รับผลกระทบเขาแก้ปัญหากันเองได้อยู่แล้วสิ่งที่ต้องการจากรัฐบาลที่อยู่ได้จากภาษีของประชาชนคือวิสัยทัศน์และแนวทางการแก้ไขหรือหามาตรการมารองรับในระดับรัฐอย่างเรื่องการลดใช้รถส่วนตัวนั้นต้องถามว่ารัฐบาลทำอะไรให้เกิดปัจจัยเช่นนั้นรถโดยสารสาธารณะเป็นอย่างไรปฏิวัติมาแปดปีรถไฟความเร็วสูงไปถึงไหนคมนาคมในกรุงเทพรถเมล์ยังเป็นรุ่นเดิมเพิ่มเติมคือค่ารถไฟฟ้าที่แพงขึ้นพลังงานแพงตอนที่นานาประเทศเขากระตือรือร้นเรื่องรถพลังงานไฟฟ้ากลับไม่สนใจไม่รู้เท่าทันมากลับตัวทีหลังก็ช้าไปไม่ทันการหากบ่ท่าจริงๆหาทางแก้ไขไม่ได้จะต้องให้ประหยัดก็ต้องเป็นผู้นำทำให้เป็นตัวอย่างไม่ใช่ใช้รถหลวงน้ำมันหลวงรัฐมนตรีแต่ละคนขบวนรถนำรถตามรถแห่เป็นเด็กน้อยไปไหนเองไม่ได้แล้วพอมีปัญหาก็เอามาโทษประชาชนเข้าใจหรือยังว่าทำไมทั่วโลกเขาอยากมีผู้นำฉลาด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ